นี่ฮะว่า
นี่โลกเป็นยัง
นี่คือน้ำหน้าของ คนชื่อโชคนะฮะ น้ำหน้ามันนะฮะน้ำหน้ามัน และนี่คือลูกพ่อใหญ่ดอก
ครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็
อันนี้แม่ชื่ออะไรคะน้องโบ๊ท
ขอประกาศนะครับว่า
คนคนหายก็ยายแบตนะคะ
เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับทางเจ้าหน้าที่จะไม่ให้นำเข้ามาใน
อันนี้ลูกพ่อใหญ่เสียงและแม่ใหญ่วันนี้
เวอร์ ใหม่เด็ก
เอ้ามันเท่าไทยตั้งแต่ตอนไหนนี่ ฮะอันนี้เราจะเปิดกล้องใหม่ อันนี้คือลูกพ่อใหญ่เสียงและแม่ใหญ่วันนี้
ลูกจะตุ่นหายนะครับกับพ่อใหญ่วัฒนา
เออลูกแม่ใหญ่ตุ่นกับแม่ใหญ่วัฒนาฐานนะฮะ อันนี้ก็ลูกกำพร้า
ใช้ผ้าผมครับใช้ผ้า ผ้าผมมี
ลูกกำพร้าฮะเนี่ยลูกกำพร้า เกิดอะไรขึ้น
ใช้ผ้าครับผมมีผ้าด้วยนี่ นี่นี่นี่ครับนี่ มือ มือลวงมือลวง
พ่อแม่อยู่เมืองลาวหมดนะคะลูกกำพร้าพ่อแม่ยังหมดนะคะนี่ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังหมดนะคะ
โอ้ ย น้ำมันนี่ฝากนะพ่อ
อันนี้คือ ลูกพ่อใหญ่เมฆนะคะใช่ไหมวะพ่อชื่ออะไรนะชอบชื่อเนยใช่ไหม
เอา อยาก
และนี่พ่อชื่ออะไรฮะ ขอสัมภาษณ์ฮะพ่อคุณชื่ออะไร
ไม่บอก
ฮะ พ่อมันชื่ออะไร
ไม่รู้
รู้แต่ว่านามสกุลวิชัย แม่ยังวะ ถ่ายทำ
โอกาสเมื่อไหร่รู้อยาก
เขาดักบอก
อยากอยากเข้าตา ผม
สิเมื่อไรวะนี่
ได้เมื่อปลาได้
เอ้ยจะเก็บขยะน้องเขาไหม ยางก็คนเดี่ยงเลยเว้ย ถ่ายบ่ได้ดอกใกล้ๆนี่ถ่ายอย่างงี้ ได้บ่